ไม่มีเน็ตก็เล่นเฟซได้ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเล่น Facebook ในกรณีที่เราไม่มีอินเทอร์เน็ตเลย หรือว่าเน็ตหมดไปเลยนะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นของ ดี แท็ก นะคะ แต่ว่าของเครือข่ายอื่นๆ ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีฟังก์ชันตัวนี้มาให้หรือเปล่า อันดับแรกก็ให้เราเข้าไปที่ Facebook กันก่อน จากนั้นให้เรามาที่ขีดสามขีด มุมบนขวามือค่ะ และก็ทำการตัวนี้ค่ะ จากมาต้าเช่นกันกดไปค่ะ จากนั้นเราจะเห็นคำว่าฟรี ฟรีก็ให้เรากดแตะไปที่ตัวฟรีม่วงๆตัวนี้ และรอสักครู่นะคะ เขาก็จะบอกว่าดูเว็บไซต์ฟรีกับ ดี แท็ก อ่ะ และให้เราเลือกภาษานะคะทุกคน ไหนเราลองมาที่ภาษาไทยสิ เลือกไม่ได้เนาะ โอเค ก็ให้เรากดไปที่ดำเนินการต่อค่ะ จากนั้นก็รอสักครู่นะคะ ก็ให้เราหาคำว่า Facebook ตัวนี้ก็กดแตะไปที่ Facebook Free Data กดแตะไป จากนั้นนะคะ ระบบก็จะนำเราเข้าหน้าตาของ Facebook ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถเล่นเล่นเฟซได้นะคะทุกคน แต่ว่าเราไม่สามารถดูคลิปวิดีโอหรือว่ารูปภาพได้ เราจะเห็นเฉพาะคนที่โพสต์เป็นสเตตัสข้อความเท่านั้นนะคะ ก็ไม่สามารถตอบกลับได้นะคะ ก็คือเล่นได้แค่เฟซทั่วไป ทำการโพสต์ทำอะไรทั่วไปเท่านั้นเอง ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ